ส่วนเทียนแดงกระทงนั้นเราจะไปตั้งไว้หัวมุมนะครับ
นี่ผ่านเนี่ย
น้ำนะครับน้ำทุกคน
เอาน้ำมาให้พี่อ้อยขวดหนึ่งได้แล้ว
น้ำนะครับน้ำเด้อ น้ำนะครับยกขึ้นก่อนนะยกขึ้นอธิษฐานก่อนนะจะพาพูดนะ เอาน้ำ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  น้ำนะตั้งจิตให้ดีตั้งจิตให้ดีเด้อ ตั้งจิตให้ดีที่เรามาทำกันวันนี้ ไม่ใช่เรื่องงมงาย นะที่อาจารย์ตั้งจิตที่ตั้งใจที่จะทำให้วันนี้ ถึงจะเป็นอย่างไรจะเปียกฝนจะไม่สบายอาจารย์ตั้งใจให้เพื่อเปิดบารมี จุดประสงค์ในวันนี้ที่อาจารย์มาสวดมนต์และอธิษฐานจิตไว้ ว่าวันที่สามสิบ อาจารย์จะทำพิธีในการเปิดโภคทรัพย์ทำบัตรพลีรับเทพเทวา วันนี้กำลังจัดบัตรพลี ขึ้นมาว่า ทำไมไม่เอามหาจักรพรรดิรับเทพเทวาเปิด เทพเทวดาทั้งหลายเปิดโภคทรัพย์ทั้งหลายให้กับลูกศิษย์ บัตรพลีนี้เป็นบัตรพลีเก้าชั้นส่วนบัตรพลีของเราที่วางตรงข้างนั้นให้กับเทวดาและเจ้ากรรมนายเวรนะที่อาจารย์ตั้งใจมีจุดประสงค์เพื่อเปิดโชคเปิดชัย รับบารมีกับองค์มหาจักรพรรดิ รับโชครับชัย ในวันนี้ ตั้งใจว่าฝนจะตกแดดจะออกอย่างไรก็ต้องทำจะมีคนหนึ่งคนก็ต้องทำไม่มีอาจารย์ก็ต้องทำทุกอย่างนี้อาจารย์ทำด้วยใจทำด้วยศรัทธาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ให้คนมาลุ่มหลงไม่ได้คนมางมงาย แต่โดยการพิสูจน์ในการสวดมนต์มหาจักรพรรดิสวดมนต์สมเด็จพระอาจารย์โตคือบทชินบัญชรและส่วนน้ำที่เราตั้งตรงหน้าเรานั้นจะเป็นขันน้ำทิพมนต์หรือน้ำอมฤตส่วนน้ำในมือของเรานั้นเป็นน้ำอันบริสุทธิ์ส่วนแสงเทียนแสงสว่างที่เราหยดและเราจุดทั้งสี่ทิศนั้นเป็นอัคนีบูชาพระพุทธเจ้าเป็นอัคนีบูชาพรหมเทพเทวาเพื่อให้เปิดช่องเปิดบารมีทั้งสี่ทิศทั้งแปดทิศและเผาผลาญสิ่งอัปรีจังไรสิ่งชั่วร้ายที่ติดในดวงชะตามาปิดมาป้องมากั้นของเราต้องใช้อัคนีเผาไหม้ให้สูญไปส่วนอัคนีจำเริญเจิดฉายอยู่ตรงนี้เป็นแสงสว่างดังดวงประทีปเป็นแสงสว่างแห่งชีวิตเป็นแสงสว่างและความรุ่งเรืองในหน้าที่การเงินการงานและโชคลาภ เป็นแสงสว่างที่นำพาที่มันมืดมิดมานาน ดวงชะตาที่มันปิดมานาน วันนี้เป็นแสงสว่างแห่งดวงประทีปเราจะได้เจริญจะมีโชคมีชัย จะได้สำเร็จด้วยความศรัทธาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และศรัทธาในครูบาอาจารย์ สิ่งที่อาจารย์ตั้งจิตตั้งใจทำนั้น ไม่ใช่ว่าพาลูกศิษย์มาตากฝนตากแดดตากลม เพื่อตั้งใจสร้างความเพียรสร้างความวิริยะความสัจจะให้กับสรรพสัตว์และเทวดาทั้งหลายที่เขาจะรอรับบุญกับเราในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาดวงชะตาที่มันปิดที่มันอับที่มันเฉาที่มันปิดที่มันป้อง ในวันนี้เราจะได้มาขอขมาลาโทษ และจะได้อุทิศบุญกุศลก่อนที่เราจะได้กรวดน้ำ เราจะต้องตั้งจิตอธิษฐานน้ำนั้นมีประสิทธิภาพอย่างไร น้ำมีบุญคุณอย่างไรต่อสรรพสัตว์และมนุษย์ในจักรวาลนี้มากเท่าไหร่ การที่อาจารย์ทำแบบนี้ด้วยใจศรัทธาและศรัทธาลูกศิษย์ทุกคนที่ได้น้อมจิตน้อมใจมารวมกันในวันนี้ ได้สร้างเป็นพลังบุญศรัทธาเป็นเตชะมหาบารมีตบะอันแก่งกล้าของทุกคนในวันนี้ ให้เราตั้งจิตตั้งใจรำลึกถึงพระคุณของพระแม่คงคาที่เราจับอยู่นี้ เราจะได้อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาทั้งหลาย ทำไมต้องกรวดตรงนี้ ทำไมไม่ต้องไปกรวดตรงนั้น กรวดตรงที่เราสวด กรวดตรงที่เราทำตรงนี้แหละ ตรงข้างหน้าของเราถึงมันจะเปียกยังไงชุ่มฉ่ำยังไงให้มันไป ให้มันร้างจิตร้างใจร้างวิบากกรรมของเราไปให้หมด และน้ำนั้นจะเป็นตัวดูดซับดูดพลังงานดูดโชคดูดชัย ดูดการเงินมาให้เรา เอาละทุกคนทุกท่าน ตั้งนะโมสามจบแล้วก็เอ่ยชื่อวันเดือนปีเกิดพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นายไตรเทพ ไกรโพ เกิดวันที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าหนึ่งสี่
พูดตามผมนะ ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
รำลึกถึง
รำลึกถึง
น้ำในมือของข้าพเจ้า
น้ำในมือของข้าพเจ้านี้
เป็นน้ำอันบริสุทธิ์
เป็นน้ำอันบริสุทธิ์
เป็นน้ำทิพย์ชโลมจิต
เป็นน้ำทิพย์ชโลมจิต
เป็นน้ำทิพย์อมฤต
เป็นน้ำทิพย์อมฤต
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
จะได้ตั้งจิตตั้งใจ
จะได้ตั้งใจ
อุทิศบุญกุศลทั้งหลาย
อุทิศบุญกุศลทั้งหลาย
ด้วยน้ำทิพย์นี้
ด้วยน้ำทิพย์นี้
เป็นน้ำทิพย์อันบริสุทธิ์
เป็นน้ำทิพย์อันบริสุทธิ์
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
จะได้อุทิศไปให้ในครั้งนี้
จะได้อุทิศให้ใน
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
ถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณพระบิดามารดา
คุณพระบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พรหมเทพเทวา
เทพเทวา
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
คุณพระภูมิ
คุณพระภูมิ
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
มนุษย์หญิงมนุษย์ชาย
มนุษย์หญิงมนุษย์ชาย
ดวงจิตดวงวิญญาณ
ดวงจิตดวงวิญญาณ
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
ในวันนี้
ในวันนี้
หากสิ่งหนึ่งสิ่งใด
หากสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ในอดีตชาติ
ในอดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
ที่ข้าพระเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้
ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้
ทุกภพทุกภูมิ
ทุกภพทุกภูมิ
ทุกชาติที่ได้เกิดมา
ทุกชาติที่ได้เกิดมา
ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หญิง
ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หญิง
มนุษย์ชาย
มนุษย์ชาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ปีก
สัตว์ปีก
สัตว์บก
สัตว์บก
สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เกิดมาก็ดี
ได้เกิดมาก็ดี
และรู้ก็ดี
และรู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
จนถึงชาตินี้
จนถึงชาตินี้
ได้เกิดมาเป็นมนุษย์
ได้เกิดมาเป็นมนุษย์
เป็นประเสริฐ
อันเป็นประเสริฐ
หากสิ่งหนึ่งสิ่งใด
หากสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พลาดพลั้งประการใด
ผิดพลาดประการใด
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ได้กล่าวมานี้
ที่ได้กล่าวมานี้
ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย
ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงโปรดเมตตา
จงโปรดเมตตา
ยกโทษ
ยกโทษ
อโหสิกรรม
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 บุญใดทานใด
บุญใดทานใด
ที่ข้าพระเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สะสมมา
ได้สะสมมา
กับพรหมเทพองค์ใดองค์หนึ่ง
กับพรหมเทพองค์ใดองค์หนึ่ง
ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
จงเปิดดวงชะตา
จงเปิดดวงชะตา
อย่าได้มาปิด
อย่าได้มาปิด
อย่าได้มาป้อง
อย่าได้มาป้อง
อย่าได้มากั้น
อย่าได้มากั้น
อย่าได้มาแกล้ง
อย่าได้มาแกล้ง
อย่าจองเวรจองกรรม
อย่าจองเวรจองกรรม
ตัดขาดวิบากกรรม
ตัดขาดวิบากกรรม
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้อุทิศไปให้นี้
จะได้อุทิศไปให้
ขอผลบุญทั้งหลาย
ขอผลบุญทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สร้างมา
ได้สร้างมา
ทุกภพทุกภูมิ
ทุกภพทุกภูมิ
ณวันนี้
ณวันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอเบิก บุญทานบารมี
ขอเบิกบุญทานบารมี
โชคลาภดลบันดาลมี
โชคลาภดลบันดาลมี
ทั้งทรัพย์สินเงินทอง
ทั้งทรัพย์สินเงินทอง
แก้วแหวนเนืองนอง
แก้วแหวนเนืองนอง
ขอบารมี
ขอบารมี
ให้สุขภาพร่างกาย
ให้สุขภาพร่างกาย
ของข้าพระเจ้า
ของข้าพเจ้า
เจริญพูนผล
เจริญพูนผล
มีด้วยอายุ
มีด้วยอายุ
วรรณะสุขะ
วรรณะสุขะ
ภาระปฏิภาณธนสารสมบัติ ขอบุญอุทิศครั้งนี้
ขอบุญที่ครั้งนี้
จงแผ่ไปให้ไพศาล
จงแผ่ไปให้ไพศาล
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ได้กล่าวมานี้
ที่ได้กล่าวมานี้
ขอให้มาน้อมรับบุญ
ขอให้มาน้อมรับบุญ
บารมีทั้งหลาย
บารมีทั้งหลาย
ในครั้งนี้ด้วยเถ
ในคิรั้งนี้ด้วยเถิด
ด ตั้งจิตให้ดีนะ เอาแล้วนะ จะยัดฐานแล้วนะ เอาตั้งจิตเลย ตั้งจิตเลยนะ จะกรวดตรงบริเวณที่พื้นธรณีเรานี่แหละนะ น้อมบุญน้อมบารมีไปเลยนะ เอาให้ดี ให้ท่านเปิดโชค เปิดชัย เปิดบารมีทรัพย์สมบัติทั้งหลายไปกรุง